สวัสดีครับ ปัจจุบันโทรศัพท์สมาร์ทโฟนถือเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายนะครับ ไม่ว่าจะใช้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับ ก็ใช้ไอ้โทรศัพท์เครื่องนี้แหละนะครับ แต่ทุกคนต้องเคยประสบปัญหาเดียวกันแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่นะครับที่เราเอามันไปเสียบ dock ฟังเพลงกับลำโพงนะครับ ความลำบากมาเยือนทันทีนะครับ ความสะดวกสบายในการใช้โทรศัพท์มันหายไปอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีง่าย ๆนะครับ ที่ทำให้ความสะดวกสบายของเรากลับคืนมา เพียงแค่คุณมีนี่นะครับ เจ้าหูฟังบลูทูธ Jabra Clipper หนึ่งตัวนะครับ จับมัน pair เข้ากับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ หลังจากนั้นก็เอาไอ้ตัวหูฟังของเจ้า Clipper นี้ออกนะครับ และเอาแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ จากไอ้ลำโพงนก Angry Bird นะครับ หรือว่าเราจะใช้เป็นลำโพงทั่วไปก็ได้นะครับ ที่มี Audio Jack สามจุดห้า นะครับ เสียบตั้มเข้าไปนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะได้ความอิสระในการใช้งานของลำโพงกับสมาร์ทโฟนของเรานะครับ
เป็นฤดูกาล ที่เฝ้ารังควาน มันช่างผิดเพี้ยน อกหัก ตกอยู่ในห่วงความรักที่มันเลวร้าย
เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ความสะดวกสบายของเรากลับมาทันทีนะครับ อยากฟังเพลงแต่ต้องการแชทไปด้วย หรือต้องการใช้สมาร์ทโฟนทำงานอื่นๆไปด้วยนะครับ ก็สามารถทำได้ทันทีนะครับ
ยังเฝ้าคอยเธอ
ใครจะลองเอาวิธีนี้ไปทดลองใช้กับสมาร์ทโฟนของตัวเองดูก็ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ